มอไซค์ตกใจเลย ม้าขาว
เดี๋ยวเธอ
ทำอะไรกันเนี่ย มอไซค์ทำไมตกใจเมื่อกี้เป็นไร
อ๋อ
พังเดี๋ยวเซ่พังเดี๋ยวเด้
เอาละครับ
เขาบีบยังไงแล้ว
เอาบีบบีบยังไงพี่แซมไหมพี่แซมไปสอนซิผมถือกล้อง
เอาข้าวมึง ฮะ
ใช้มือข้างถนัดเคาะ มือข้างไหนที่ถนัดเอาไว้เคาะ เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
มันเจ็บอะเพราะวันนั้นอะมันยังเจ็บ
เคาะเบาๆมันเข้าไปแล้ว
เอาสันเนี่ยเอาสันตรงนี้น่ะเนี่ยเอาสันตรงนี้น่ะ
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองไอ้นี่สีสอนนะ
เออหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสอง
เออ
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสอง
สองคือจังหวะยาว
เออนั่นแหละ
เออแล้วก็แล้วก็เพิ่มเป็นสาม
ตอนนี้ผ่านเร็ว
เออเร็วๆมันจะเป็นจังหวะเลย
สันเร็วๆทีนี้
เร็วเอาเร็ว
โอ้มันไม่เร็วไม่ได้หนึ่งสองสามเอาสันนี้ค่ะ
นนท์ขึ้นไปสอนหน่อยดิ
ไม่ก่อน
ไปขึ้นไปสอนหน่อยไป
เออ
ก่อนที่จะเป็นเนี่ยเราจะสับสวิตช์ออก
นนท์ขึ้นไปสอนหน่อยไป
อันนี้กดถ่ายได้ยังเนี่ย
มาถึงตอนไหน
นี่
ยาก
น้องนนท์สอนน้องนนท์
ตอนเขาไม่เป็นอ่ะมันยากเองเข้าใจไหม
สับสามชาครับ
ไอ้นนท์ช้าช้าว่ะช้าช้า
จับมือด้วยจับมือด้วย
จับมือด้วยเออ
เออเอออย่างนั้นเลย
เนี่ยมือมันไม่ไปเลยล่ะ
ตั้งใจวะ
เอาเอาไป
เกือบ
เออ
ได้แล้วเนี่ย
เออเกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว
เกือบได้แล้ว
เนี่ย
ลมหมดแล้ว
เจ็บลงไป เจ็บอ่ะ
อะไร นนท์ทำอะไรหรอเจ็บอ่ะ ฮะ
บีบจน
ถ้าถ้ามันมีสวิตช์ถ้ามีสวิตช์สับออกนะ สับสวิตช์ออกแล้วก็กดเล่น
นั่นไหนมีอยู่พี่
กดเล่นให้มันดังแต๊กแต๊กต๊อกแต๊ก แล้วทำบ่อยๆแล้วมันก็จะชินมือ
เออเข้าใจไหม
ต้องทำบ่อย
เจ็บอ่ะเจ็บตรงนี้อ่ะ
ทำกับนนท์บ่อยๆเข้าใจไหม เข้าใจไหมเนี่ย
ไหนพี่ลองทำดู เอาถือ
ๆอ่
เอาถือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
า
อ้าว
ลอง
มีอาจารย์ต้อง
ก็
ไม่เคย
ต้องต้องถึงอาจารย์แล้ว
อาจารย์มาแล้วอาจารย์ใหญ่
อาจารย์ใหญ่มาแล้วค่ะ
เฮ้ยลมหมดแล้ว
อาจารย์ใหญ่มาแล้ว
เราก็ใช้มือข้างที่ถนัดครับ ข้างนี้เราถนัด
กี่นับด้วยนับด้วยกี่
ฮะ ข้างนี้เราไม่ถนัดใช้ข้อมืออย่างเดียว
กี่
ฮะ
นับ
นับอะไร
เอาอันนี้กี่หนึ่งสองเนี่ย
เออ เอานะเริ่มแล้ว แบบนี้
ไอ้ตรงเมื่อกี้กี่แล้ว
ก็
สอง
ทีแรกทีแรกเราก็สับช้าๆใช่ไหม
ถ้าเราสับเร็วมันจะกระโดด
พอพอมันผ่านไปสองชุดเราก็เร็วขึ้น
มันคือจังหวะกระโดด
เออทีนี้เราใส่เร็วๆเลยนะเอาแบบรัวเลยนะทีนี้
เดี๋ยวเอาช้าๆก่อนเมื่อกี้ไม่ทัน
โอเคไหม
นุ่นไปนุ่นไป
เออแบบนี้แบบนี้
ผมอื้อแล้ว
ดูตรงข้าง
เอาลองดูลองดู
โอ้ยตาย
ฮะ
โอ้หัก
อะไร
โอ้ใจเจ๊
โอ้ตัวเล็ก ตัวเล็กกลัวเสียงแต่
พอแล้ว
น้องนนท์บอกพอแล้ว
มาตั้งแต่ตอนไหนนี่
เต้สุดได้มาแล้ว
จากบ้าน
ตอนนี้
ออกจากบ้านหกโมง
วันนี้แซมวิ่งก็ใส่เสื้อน้องมิ่งนะครับ คู่รักเขาบอกว่าฉายาใหม่คู่รัก สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะว่า สองพันยี่สิบ น้องนุ่นกับน้องนนท์เอาไปครองแล้วไง แต่วันนี้น้องมิ่งไม่ได้มาครับ ส่งตัวแทนมาครับ
ตัวแทนมากับมากับเสื้อ